สวัสดีจ้ากับพี่อังคนบ้านป่านะจ๊ะ วันนี้อากาศเย็นๆฝนทำท่าจะตก เดี๋ยวทำคลิปก่อนนะจ๊ะ เกี่ยวกับเงินเงินทองทองจ้า วันนี้พี่อังเสนอสี่ตัวนะจ๊ะ ตัวแรกก็คือ สวยไหมจ๊ะ ถามก่อนว่าสวยไหมเอ่อถุงเงินถุงทองแหมมัวแต่แซวเขาแล้วก็เลยลืม นี่นะคะเขาก็จะมีเป็นถุงๆตรงนี้นะคะ คือที่เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทอง เพราะว่าในลำต้นในต้นเดียวกันเขาจะมีสีทองหนึ่งใบนะคะ แล้วก็แล้วก็มีกระเป๋าอย่างนี้นะคะ เป็นถุงนะคะ ถุงแล้วก็มีขนออกมาอย่างนี้ ไม่ใช่ขนเส้นนะคะ พูดผิดนี่นะคะ ก็จะเป็นขอบขอบแบบนี้เลย เป็นลายแบบนี้เลย เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ถุงเงินถุงทอง ขอบอย่างนี้นะคะ แล้วก็อีกอีกใบหนึ่งก็จะเป็นเงินนะคะ อันนี้สีเหลืองก็จะเป็นทอง สีขาวนี้ก็จะเป็นเงินนะคะ สังเกตเห็นไหมถุงเขาน่ารักมากเลย เป็นถุงนะคะ แล้วก็จะมีเส้นๆตรงนี้ออกมานะคะ เป็นกระเป๋านะ จะเรียกเป็นกระเป๋าก็ได้ แต่อันนี้เขาเรียกถุงเพราะว่าคนสมัยก่อนเนาะเขาก็จะใส่ถุง อันนี้ถุงเงินถุงทอง ตระกูลเดียวกับพวกบอนนะจ๊ะ ขยายพันธุ์ด้วยหัว แล้วก็ไม่ชอบความชื้นจนเกินไป ถ้าเกิดว่าเราปลูกเขาก็ขอให้เป็นดินร่วน ถ้าสมมติว่าวันไหนเขาใบเหลือง มีเชื้อราติดหรืออะไรอย่างนี้ ให้เอาน้ำปูนใสที่หมักไว้ที่พี่อังเคยบอกนะคะ เอาราดลงไปแล้วเขาก็จะค่อยๆฟื้นมานะ และถ้าใบไหนเขาไหม้หรือว่าเป็นโรคอะไรให้ตัดทิ้งเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะ นี่จะเห็นไหมเขากำลังจะแทงใบออกมา ถ้าสมมุติว่าเราไปปลูกลงดินนะจ๊ะ เขาจะต้นใหญ่มากๆเลย ก้านก็จะใหญ่อะไรก็จะใหญ่ แล้วแต่คนชอบนะคะ แต่พี่อังว่าถ้าใส่กระถางพอประมาณเนาะ ใหญ่พอประมาณ ควบคุมเขา แล้วเขาก็จะเป็นพุ่มๆนะคะ สวย เป็นไม้มงคล ไม้ประดับ แล้วก็ไม้ฟอกอากาศชั้นเยี่ยมเลยจ้ะ ชอบลำไรนะ แล้วก็ชอบ ชอบน้ำปานกลาง ไม่ชอบน้ำมากจนเกินไปนะจ๊ะ สวยไหม สวยมากเลย อ่า ตัวแรกนะคะ ตัวต่อมานะจ๊ะ นี่ก็สวยเหมือนกัน ดูเหมือนจะโล้นๆ แต่จริงๆเขามีความหมายมากๆนะจ๊ะ แล้วก็สวยมากๆเลย สังเกตลำต้นเขานะคะ จะเป็นสีขาวขาวแบบขาวจั๊วะเลยนะคะ ขาวบริสุทธิ์มากๆ อันนี้คือทองเต็มบ้านนะจ๊ะ ใบจะเล็กๆเรียวๆ ที่ใบเล็กๆเรียวๆนี้เพราะว่าพี่อังใส่กระถางเล็กนะคะ ถ้าใส่กระถางใหญ่เขาก็จะต้นใหญ่กว่านี้นิดนึง แต่ก็จะไม่มากเท่าไหร่นะคะ ใบเขาจะเป็นเอกลักษณ์เหมือนกับไม่มีสีสัน แต่ว่าเขาขาวมากนะคะ สีสันโดดเด่นชูโรงก็คือสีขาวของเขาเนาะ นี่นะคะ ใบใบด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้คล้ายๆพวกเอ่อเขียวหมื่นปีอะไรพวกนั้นนะคะ ด้านหลังนี้นะจ๊ะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ มีกระดูกตรงกลางที่แบบมองเห็นค่อนข้างชัด แต่ไม่มีลายอะไรมากมายนะจ๊ะ เป็นไม้มงคล จัดว่าเป็นอโกนิมานะคะ เป็นไม้มงคล ไม้ฟอกอากาศ แล้วก็ไม้ประดับชั้นยอดเหมือนกัน อันนี้ทองเต็มบ้าน เดี๋ยวพี่อังให้ดูใกล้ๆนะคะ ถ้าเขาเป็นพุ่มๆ ใบของเขาเนี่ยก็จะไม่เกะกะมากๆเลย ใบเขาจะเรียงเรียงลงมาเป็นพุ่มอย่างนี้นะคะ ไม่เหมือนต้นไม้อื่นที่ใบยืดใบยาวใบสั้นใบอะไร แต่อันนี้เขาก็จะ balance กันค่อนข้างมากเลยนะจ๊ะ นี่จ้ะ ชอบดินร่วนนะ อโกนิมาชอบดินร่วน แล้วก็ไม่ชอบแดดจัดนะ ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หมายถึงว่าเช้าถึง สิบเอ็ดโมงหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นช่วงบ่ายแดดบ้านเรามันจะแรงเกินนะจ๊ะ ใบเขาก็จะไหม้ได้นะจ๊ะ ตัวที่สามจ้า ตัวที่สาม สวยไหมคะ น่ารักมากเลยนะคะ ออมเงินจ้า อันนี้ตระกูลออมเงิน ตระกูลเงินเงินทองทองนะจ๊ะ พี่อังจัดชุดนี้มานะจ๊ะ ด้านหน้าของเขาจะเป็นเขียวอ่อนๆ และด้านหลังเป็นริ้วๆอย่างนี้นะจ๊ะ เขียวเข้มขึ้นมานิดนึง คล้ายๆพวกเงินไหลมานะจ๊ะ ตระกูลออมนี้คล้ายๆเงินไหลมา เขาก็จะเลื้อยได้นะ แต่ถ้าเราใส่กระถางไว้ แล้วแต่งเขาเป็นพุ่มๆ เวลาเขาแตกกออะไรอย่างนี้นะคะ บังคับเขาเนาะ แล้วแต่เราจะดีไซน์นะคะ แต่จริงๆแล้วเขาไหลได้นะคะ เหมือนตระกูลเอ่อเงินไหลมานะคะ นี่จ้ะ เขาจะเป็นแฉกๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ด้วยการแตกกอนะคะ ตัดตัดแล้วก็ไปปักชำได้เลยจ้า อยู่ได้ทั้งในดินและในน้ำนะจ๊ะ สำหรับต้นนี้ ในดินวิทยาศาสตร์ก็ได้นะ สมมุติใครอยากจะไปตกแต่งตามอาคาร หรือว่าในห้อง สามารถฟอกอากาศได้ด้วยจ้า นี่นะจ๊ะ ใส่น้ำแล้วก็เขาก็คล้ายๆพวกพลูด่างนะจ๊ะ ตัวสุดท้ายจ้า ตัวต่อมาช้อนเงินช้อนทอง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 นี่จ้า ต้นนี้ก็ประมาณปีกว่าๆนะจ๊ะ กว่าจะได้ขนาดนี้เนาะ ส่วนใหญ่แล้ว อันนี้ตระกูลช้อนเงินช้อนทองนี่จะตระกูลไทรนะคะ ถ้าเขาถูกแดดจัดๆ ใบของเขาก็จะงอเหมือนช้อนนะคะ ช้อนเล็กๆที่เราเอาเอ่อชงกาแฟอะไรประมาณอย่างนี้นะคะ ถ้าขยายพันธุ์ก็ด้วยการตัดนะคะ ตัดและปักชำหรือว่าเมล็ดของเขาก็ได้นะคะ เมล็ดของเขาก็จะเป็นสีเลือดหมูเข้มๆ กลมๆ เม็ดเล็กๆนะจ๊ะ จะออกบริเวณทั่วๆไป ที่นิยมมากๆคือเขาเอาไปทาบกิ่งกับต้นไทรนะคะ ต้นหนึ่งก็เป็นหมื่น ถ้าทาบกิ่งสวยๆนะคะ ช้อนเงินช้อนทองเขาจะถือเคล็ดมากๆเลย ช้อนเงินช้อนทองเข้าบ้านเข้าตัวเนาะ นี่จ้ะ กิ่งอย่างนี้นะจ๊ะ ตัดกะตัดตากิ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็เลาะใบเขาออก เหลือแค่สองสามใบ แล้วก็ปักชำ ก่อนที่เราจะปักเขาลงดินนะจ๊ะ ให้เอาน้ำปูนใสราดไปก่อนนะจ๊ะ ฆ่าเชื้อราก่อนเนาะ เพราะว่าเอาแบบบ้านๆนะ ไม่ได้ไม่ได้มียาฆ่าเชื้อราอะไรต่ออะไรนะคะ เราใช้แบบบ้านๆ ประหยัดด้วย แล้วก็ใช้ผลได้ผลด้วย พี่อังทำมาแล้วตั้งเยอะนะคะ ถึงบอกนะคะ ลักษณะใบเขาก็จะเป็นแบบนี้เลยจ้า อันนี้ยังไม่งอมากเพราะว่าเขาอยู่ในร่มนะจ๊ะ จริงๆแล้วเขาจะงอนเป็นช้อนเลย แต่มีบางใบเนาะ เป็นช้อนๆ ทนแล้งสุดๆเลยนะคะ อันนี้ทนแล้งมากตระกูลไทรนะคะ แล้วก็น้ำน้ำสักสองสามวันลดก็ยังไม่มีปัญหานะคะ หรือจะลดทุกวันก็ไม่มีปัญหา เพราะว่าเขาอยู่ได้ตลอดเลยจ้า วันนี้พี่อังก็เลยนำเสนอพวกเงินเงินทองทองให้ร่ำให้รวยกัน หามาปลูกกันนะจ๊ะ เป็นไม้มงคลและไม้ฟอกอากาศสุดฮิตเลย ขยายพันธุ์ก็ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็พวกหอยหรือว่า เอ่อบ่อนทำลายเขาเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะจ๊ะ จะไม่เหมือนพวกเอ่อออมเงินเนี่ยหอยชอบมาก แต่เขาก็ทนมาก หอยมาเขาก็อยู่ได้ <laughs> สุดยอดมากๆเลยค่ะ วันนี้เข้ามาดูขอบคุณมากๆนะคะ เดี๋ยวไล่ดูกันอีกทีนึงนะคะ ตัวแรกช้อนไอถุงเงินถุงทองค่ะ พี่อังชอบมากเลยนะคะ ชอบตรงถุงเขา นี่ค่ะ เวลาประกบกันเขาสวยมากๆเลยนะคะ สวยแบบนี้เลยเนาะ น่ารักมากเลย เป็นไม้ฟอกอากาศชั้นดีเลยนะคะ เราจะไว้ในอาคารก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะคะ แต่ว่าอย่าไปไว้กลางแดดนะ ใบไหม้นะจ๊ะ หมายถึงแดดจัดๆนะจ๊ะ ลำไรพอได้นะ ตัวที่สองทองเต็มบ้านจ้า ตัวนี้นะจ๊ะ ทองเต็มบ้าน เต็มบ้านเต็มเมือง เต็มกระเป๋าเราเลยเนาะ ตัวที่สามจ้ะ ออมเงินจ้ะ อันนี้คือออมเงินแคะนะคะ จริงๆเขาก็ไม่ใช่ใหญ่อะไรมากมายนะคะ จะเป็นออมเงินนะคะ หรือว่าออมเงินด่างนั่นเอง นี่จ้ะ ใครออมเงินไม่อยู่หามาปลูกอาจจะออมเงินอยู่ได้ได้นะจ๊ะ นี่ และตัวนี้ก็คือช้อนเงินช้อนทองจ้า ตัวชูโรงนะจ๊ะ ตัวสุดท้าย อ่า วันนี้พี่อังทำคลิปสั้นๆนะคะ เสนอกลุ่มไม้ที่เป็นเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะคะ ใครสนใจก็หามาปลูกนะจ๊ะ โอ้วันนี้อากาศร้อนร้อนร้อนมากๆเลยค่ะ ขอบพระคุณที่เข้ามาดูและมาติดตามนะคะ กดแชร์ให้พี่อังด้วยนะ ขอบคุณมากๆ ขอบคุณจริงๆจ้า สวัสดีจ้า